ขณะที่โฆษกกลุ่มกวป.ก็ยื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งยกเลิกคำสั่งคุ้มครองม็อบประชาธิปัตย์แจ้งวัฒนะหลังจากเกิดเหตุทำร้ายประชาชนและทหารรายวันค่ะ นายมาลัยรักทองชัยหรือสอนรักมาลัยทองโฆษกกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกวป.พร้อมด้วยมวลชนเดินทางมายื่นหนังสือต่ออธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งเพื่อขอให้มีคำสั่งยกเลิกคุ้มครองผู้ชุมนุมกปปส.ของพุทธอิสระเปิดทางการจราจรบริเวณถนนแจ้งวัฒนะนายมาลัยรักกล่าวนะคะว่าวันนี้ได้นำรายชื่อของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการใช้เส้นทางการจราจรดังกล่าวรวมทั้งผู้ที่ติดต่อราชการภายในศูนย์ราชการด้วยความลำบากประมาณ 5,000 รายชื่อแนบคำร้องเพื่อยื่นถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งค่ะเนื่องจากเห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์แจ้งวัฒนะสร้างความเดือดร้อนและเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจนเป็นเหตุให้เกิดเหตุการณ์กับพันเอกวิทยวัฒน์วัฒนกุลถูกกาดม็อบประชาธิปัตย์ทำร้ายร่างกายและเหตุการณ์อื่นๆที่มีประชาชนถูกทำร้ายเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งยกเลิกคุ้มครองผู้ชุมนุมของกลุ่มกปปส.และให้เปิดเส้นทางนะคะแล้วก็พื้นที่ถนนแจ้งวัฒนะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขค่ะ
กปปส.ต้องมีสำนึกนะครับสิ่งที่คุณทำมาหลายเดือนเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสังคมแต่มันเกิดความทุกข์ร้อนต่อประชาชนนักเรียนกำลังจะเปิดเทอมก็มีความทุกข์ร้อนในชีวิตและทรัพย์สินผู้ปกครองที่สัญจรไปมาขนาดข้าราชการยังถูกกระทำเช่นนี้และประชาชนจะอยู่อย่างไรฉะนั้นวันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามาปฏิบัติตามแนวทางคำพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประชาชนมีความทุกข์ประชาชนก็มาพบนะผู้พิพากษาศาลต่างๆขบวนการยุติธรรมเพื่อขอพึ่งบารมีนะครับหรือขอพึ่งความยุติธรรมให้เกิดแก่กับประชาชนคืนความสุขคืนพื้นที่และคืนความยุติธรรมให้กับสังคม ประชาชนจะได้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข
โฆษกกลุ่มกวป.ระบุด้วยนะคะว่าการมายื่นในครั้งนี้เนื่องจากเห็นความเดือดร้อนของประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวจึงมาเป็นตัวแทนในการยื่นเรื่องทั้งนี้ก็เชื่อนะคะว่าศาลจะให้ความเป็นธรรมและยืนยันว่าเชื่อในกระบวนการตัดสินค่ะ